มื้อนี้ก็มาชมสวนทุเรียนเนาะค่ะ อุ้ย โลละ 100 บ่นี่
100 ค่ะ
พร้อมทาน
บ่ค่ะ 3 มื้อ
3 มื้อ โลละ 100 อันนี้เด้ อู้ อันนี้ก็งาม มีแต่พูใหญ่ๆ
ค่ะ
มื้อนี้มากินทุเรียนค่ะพี่น้อง โอ้ 3-4 มื้อพร้อมสุก นี่เนาะค่ะพี่น้อง ถ่ายเบิ่ง ทุเรียนพี่น้องเลย สะออนบ่ อันนี้โลละจักบาทอันนี้
ตัวนี้โล 70
70 ตัวนี้โลละ 70 ตัวนี้ 90 70 ก็จับต้องได้ โอ้ย พูดีตัวนั้น
นี่บ่
เออ หน่วยไหนก็งามนะ
บ่ นี่แหละสองหน่วยนี่
ไปกินอีกโลละ 70
สุกมั้ง มันก็บ่สุก
เลือกเอา ตัวนี้พูงาม น้อยๆ อยู่แต่พูมันงาม
เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นว่าสุกบ่
เออ ไปถามเพิ่น ทุเรียนงามๆ ไปที่ละสะออนบ่ โลละจักบาทอะตัวเนี้ย แม่ค้าโลละจักบาท
อันนี้ 120 บ่ค่ะ อันนี้ 120
ตัวนี้ 120
441 เอา 440
มีแต่พูงามๆ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้โลละ 90 บาท ตัวนี้โลละ 70 บาทเนาะ โลละ 70 แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง